ประเทศไทยมีพื้นที่ทำการเกษตรรวมทั้งสิ้นกว่า 149 ล้านไร่ ประชากรภาคการเกษตรมีจำนวนมากกว่า 8 ล้านครัวเรือนหรือประมาณ 9.1 ล้านราย พื้นที่ทำการเกษตรส่วนใหญ่เน้นการปลูกพืชเป็นหลัก ซึ่งราคาสินค้าเกษตรมีแนวโน้มที่ลดลง เนื่องจากความต้องการสินค้าชะลอตัวทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ แต่ปริมาณผลผลิตการเกษตรยังขยายตัวสวนทาง จะเห็นได้จากในไตรมาส 1 ของปี 2564 GDP ภาคการเกษตรเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ 1.9 ซึ่งมีอัตราการขยายตัวค่อนข้างน้อยมาก จากการวิจัยพบว่าเกษตรกรไทยยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องการผลิตให้ได้คุณภาพมาตรฐาน ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภาคการเกษตร รัฐบาลภายใต้แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2564 ได้มุ่งเน้นการขับเคลื่อนกิจกรรมปฏิรูปที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ โดยการสร้างเกษตรมูลค่าสูง ถือเป็นกิจกรรมปฏิรูปที่ 1 ที่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล และนโยบายสำคัญโดยตรงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรามาลองดูกันว่าการปรับเปลี่ยนจากการทำเกษตรมูลค่าต่ำมาสู่การปลูกพืชที่ได้มูลค่าสูงที่ตรงกับความต้องการของตลาด ซึ่งทำได้ทั้ง Smart Farmer และ Young Smart Farmer ผ่านการทำการเกษตรแบบระบบ Smart Farm เป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ที่ท่านเป็นผู้คร่ำหวอดในเรื่องการปลูกพืชโดยใช้ Smart Farm ซึ่งตอบโจทย์ของเกษตรมูลค่าสูง ทำน้อยได้มาก สามารถควบคุมคุณภาพมาตรฐานและการผลิตได้ทั้งหมด
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อารักษ์ ธีร่ำพลอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืชสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ
อยากให้อาจารย์เล่าถึง Smart Farm ให้ฟังหน่อยครับ
Smart Farm หรือ Smart Agriculture คือการทำฟาร์มอัจฉริยะเป็นเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเนี่ยมาบริหารจัดการในระบบการผลิตพืชหรือการเลี้ยงสัตว์ในทุกขั้นตอน Smart Farm นะครับจริงๆอ่ะมันแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆคือกลางแจ้งกับในร่มนะครับกลางแจ้งก็คือจะเป็น smart farm ที่ปลูกในพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วสภาพแวดล้อมเนี่ยจะแปรปรวนตามฤดูกาลเราก็เรียก smart farm แบบหนึ่งนะแต่ smart farm ที่นี่นะครับจะเป็น smart farm ในร่มภายใต้สภาพที่ควบคุมสภาพภูมิอากาศไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความชื้นสัมผัสนะครับหรือว่าแสงเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพและปริมาณตามที่เราต้องการ
Smart Farm ที่เราคุยกันในวันนี้มีโครงการอะไรบ้างครับ
การปลูกผักไฮโดรโปนิกภายใต้แสง LED เป็นโครงการหนึ่งของศูนย์ AIC ตามนโยบายเกษตร 4.0 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ช่วยเล่าให้ฟังถึงการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกส์ภายใต้ระบบ Smart Farm หน่อยครับ
ตัวแรกก็คือเรื่องของการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินเดิมทีเดียวเราเองก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับว่าเมืองไทยดินดำน้ำชุ่มแล้วทำไมมาสนใจเรื่องของไฮโดรโปนิกซึ่งเป็นการปลูกพืชแบบไม่ใช้ดินนะครับก็คือการปลูกแบบรากลอยอยู่ในน้ำผ่านไปมาถึงปีปัจจุบันนะฮะ20 กว่าปีก็พบว่าเทคโนโลยีตัวนี้ได้รับการยอมรับแล้วก็มีการปลูกนะสลัดที่เรากินกันวันหนึ่งเราใช้เป็นตันๆเลยนะครับนั่นแสดงว่าเทคโนโลยีตัวนี้ ถูกนำมาปรับใช้แล้วสำหรับอีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือเรื่องของแสง LED ที่นำมาใช้ประยุกต์กับการปลูกพืชในพืชที่มีมูลค่าสูงหรือเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะขายให้กับลูกค้าที่ห่วงใยเรื่องสุขภาพซึ่ง segment นี้เนี่ยในอนาคตเติบโตขึ้นมาคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับตัวอย่างเช่นการปลูกผักให้มันมี low โพแทสเซียมสำหรับคนที่เป็นโรคไตตามโรงพยาบาลต่างๆอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมีแล้วสำหรับเมืองไทยเองก็ตื่นตัวเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
Smart Farm เหมาะกับเกษตรกรกลุ่มไหนบ้างครับ
เกษตรกรจะมีอยู่2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่ารุ่นเดอะแล้วกันนะครับเกษตรกรรุ่นเก่ากับเกษตรกรรุ่นใหม่ผมว่าทั้ง2รุ่นสามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีตัวนี้ไปปรับใช้ได้นะครับตามบริบทของตัวเองโดยเฉพาะรุ่นใหม่นะฮะที่เราเรียกว่าเป็น young smart farmer เนี่ยทางเราเองให้ความสำคัญมากเพราะเราถือว่าเป็นอนาคตของชาติเลยนะครับเราไม่ได้จับจอบจับเสียมเหมือนเดิมแล้วนะครับแบบเดิมก็ดีอยู่นะครับแต่แบบนี้เราจะเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เทคโนโลยีการปลูกแบบใหม่แล้วตอบโจทย์กระแสสุขภาพกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ชอบผลิตภัณฑ์ที่มีความสะดวกนะครับสะอาดปลอดภัยแล้วกินแล้วก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีงานวิจัยหลายชิ้นที่ทำให้ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยมีการค้นพบคุณค่าทางโภชนาการหรือทางยาเยอะแยะไปหมดเลยนะอันนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สำคัญว่าเราอยากจะมีอายุยั่งยืนแบบมีคุณภาพนะไม่ได้พึ่งยาอันนี้เป็นโจทย์ว่าทำไมเราจะต้องมาทำเกษตรแบบ smart farm
ช่วยเล่าถึงโครงการอื่นๆภายใต้ระบบ Smart Farm ให้ฟังหน่อยครับ
ทางมตส.ที่ได้ทำการวิจัยมาตั้งแต่ปี 2540 นะครับเราเริ่มต้นจากการทำผักเราเรียกว่าผักฝรั่งแล้วกันนะตัวอย่างก็คือ Green Oak Red Oak พวกนี้นะครับโดยภายใต้ระบบของการคล้ายๆกับกดปุ่มแล้วเราจะได้ผลผลิตออกมานะเรียกว่าผักแบบสั่งได้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกอย่างเช่นเมลอนฮะเมลอนนี้ปลูกยากปลูกในดินก็จะมีปัญหาเรื่องของศัตรูในดินนะแต่เมื่อไหร่ที่เราปลูกแบบไม่ใช้ดินเราก็จะได้คุณภาพที่ดีและน้องใหม่ล่าสุดก็คือไข่น้ำพืชท้องถิ่นบ้านเราสำหรับเด็กรุ่นใหม่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะแต่อย่าลืมนะครับว่าของดีในบ้านเรามีเยอะมากไข่น้ำเป็นหนึ่งในนั้นเป็นพืชที่มีโปรตีนที่สูงแล้วก็มีคลอโรฟิลล์เลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็วเก็บเกี่ยวได้เร็วเราเองก็จับพืชตัวนี้ทำวิจัยไม่ว่าจะปลูกในสภาพข้างนอกหรือในสภาพของแสงเทียม LED เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตแล้วก็เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการแล้วเราจะผลักดันเขาไปเป็นผักหรือเป็นพืชเชิงอุตสาหกรรมในอนาคตครับตัวนี้น่าสนใจมาก
อยากให้ภาครัฐช่วยสนับสนุนอะไรบ้างครับ
เรื่องของฐานข้อมูลทางด้านการเกษตรที่มีความแม่นยำมีการอัปเดตทันสมัยปัจจุบันเข้าถึงได้ง่ายนะมีเพียงพอและต้องถูกต้องด้วยและเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการจัดระบบนิเวศของการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางด้านการเกษตรเนี่ยเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการต่างๆอย่างทั่วถึงขอให้มีเวทีอย่างนี้เยอะๆวงการเกษตรเราก็จะมีการพัฒนาได้อย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับขอบคุณครับ